มื้อนี้แซ่บๆ กุ้ง
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องอ้อมChannel คือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกินอยู่ห้องคือเก่าเนาะทุกคน เพราะว่ายังบ่ได้ไปไสอยู่ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูตำกุ้ง ตำกุ้ง เขาเอิ้นหยังวะ ตำกุ้งลวกใส่อันข้าวปุ้นเนาะทุกคน มาเบิ่งกันเลย เดี๋ยวเฮาสิไปตำเลยเนาะทุกคน เพราะว่าของทุกอย่างเฮาเตรียมไว้แล้ว ทุกคน ตอนนี้เฮาก็สิมาตำเนาะ ท่านั่งอาจสิแบบพับเพียบแหน่เด้อ นี่ เฮามีกุ้ง เฮาสิตำกุ้งทุกคน แล้วก็ตำใส่ข้าวปุ้นเนาะ แล้วก็มีกุ้งอันต้ม กินใส่น้ำจิ้ม กินใส่น้ำจิ้มนำ เอามาตำก่อน เอาเลยบ่ เอาเลย พอ แบบ
มีแคบหมูนำ มีข้าวปุ้น มีกุ้ง มื้อนี้กินเป็นกุ้งลวกเด้อ บ่กินกุ้งสด
มาทุกคน มากินกันเลย
ไป มากินกันเลยเด้อ
ขออนุญาตใช้มือเด้อ โอ้
<laughs> ดีด
เปิดสากกะสิดีดเข้าตากันแล้ว
มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้
กุ้งตัวใหญ่ๆ เด้อ
ตำซั่วกุ้งลวกมื้อนี้แซ่บๆ
ใส่น้ำตำบักหุ่งนะทุกคน เอ้ย บ่แม่นน้ำตำบักหุ่งนะ แซ่บแฮงทุกคน
กินแกล้มกับผักหยังวะ
ผักสลัดบ่
ออร์แกนิก
จักสลัดหยังบ่ฮู้
โอ้ เส้นข้าวปุ้นแบบยาวแฮง กุ้ง
แซ่บแฮงทุกคน มากินนำกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน ไผกะดี ไผที่เบิ่งอยู่กะมาเด้อ มากินนำกัน ถ้าเกิดแลบลิ้นยาวเกินไปกะ <laughs> บ่ว่ากันเด้อ
โอ้ มื้อนี้ได้เมนูดีขนาดทุกคน กุ้งมีแต่โตใหญ่ๆ นี่ ข้าวปุ้นเข้าไปเลยคำใหญ่ๆ กินแบบตาสวดไปแล้วคำหนึ่ง
กุ้งแบบทุกคนแบบจุกๆ เลยเต็มถาด <laughs>
ฝากทุกคนติดตามหนูเล็กไว้แหน่เด้อ เพราะว่าหนูเล็กสิ ว่าแนวใดวะ
เปลี่ยนช่องใหม่บ่
บ่
อันใด
สิพาเมือเบิ่งบ้าน
นี่แล้วแล้ว
สิเปลี่ยนบรรยากาศ พาเมือแบบ พาเมือเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะทุกคน
ส่อนลูกฮวกบ่
แม่น หนูเล็กสิพาเมือส่อนลูกฮวก หาหน่อไม้
ถ้าติดตามเลยทุกคน
สิพามาหลิ้นน้ำคองอยู่บ้านหนูเล็ก ยามนี้น้ำกำลังขึ้น โอ้ย ฮู้แล้ว สิพามาเบิ่งผู้บ่าวลูกเฮือ สิพามาเบิ่งผู้บ่าวลูกเฮือ เขาซ้อมเฮือเด้
เจ้ากำลังซ้อมเฮือกันบ่เนี่ย
ซ้อมเฮือช่วง
แข่งเฮือเดือนใดวะ
ออกพรรษา เดือนหยัง เดือน 10 บ่ สิพาเมือจับกบจับเขียด มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา ผู้ใดที่อยู่พี้คิดฮอดบ้านกะถ้าเบิ่งคลิปหนูเล็กเลย กุ้งแบบจุกๆ ไปเลย มีเต็มถาด ได้เมนูดีได้มื้อนี้
มากินน้ำนะทุกคน อยากน้ำละ เผ็ด
แคบหมูก็จนเหนียว
น้ำแข็งละลาย
เทเลย คือบ่มีเสียง อุตส่าห์เทใกล้ๆ ยังบ่มีเสียง
แคบหมูก็ตากลมอยากเหนียวแล้วเนาะ
แคบหมูก็รุ่นได้ดึงเอา
นี่ทุกคน
สองมือเลย
จะกินผมกันละ
แคบหมูจนเหนียว
ຂໍກິນນ້ຳກ່ອນ ຄົນເຜັດ.
โอเคทุกคน คลิปนี้กะสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
เหลืออยู่ทุกคน แล้วก็ไว้เล็มทีหลัง
สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
ก็ฝากทุกคนกดติดตาม
ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หนูเล็กกะอ้อม Channel แหน่เด้
อ กดซับสไครบ์นำเด้อ
<laughs> คลิปนี้กะสิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
สบายดีหรือขอบใจวะ เออ ขอบใจอะ เออ เอาหยังก็
โอ๊ย